สวัสดีครับผมอยู่กับพี่ป่วนคนดีคนเดิมนะครับกับรายการเปิดโปรไฟล์ Pony วันนี้เราก็อยู่กับน้อง AppleBloom นะครับ เป็นน้องสาวคนเล็กสุดน่ารักแห่งบ้านแอปเปิลเลยนะครับผมเราก็จะมาทำความรู้จักกับน้องกันนะครับผม น้อง AppleBloom เธอเป็น Earth Pony นะครับเธอมีสีผิวสีเลมอนนะครับแล้วก็มีดวงตาสีส้มตัดด้วยสีชมพูนะครับแล้วก็มีแผงคอเป็นสีชมพูแดงสุดสวยนะครับแล้วก็ติดด้วยโบอันใหญ่สุดน่ารักสีชมพูนะครับผม แล้วน้องก็มี cutie mark เป็นรูปโล่นะครับที่มีแอปเปิลอยู่ตรงกลางแล้วก็มีหัวใจดวงน้อยเล็กๆน่ารักนะครับอยู่ตรงกลางแอปเปิลนะครับซึ่งน้องก็มีร่างคนใน Equestria Girls ด้วยนะครับดูสิเต้นกับพี่สาวน่ารักมากเลย น้องเป็นม้าน้อยที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับสิ่งที่ตัวเองสนใจเสมอนะครับผมน้องๆรู้ไหมครับว่าโบอันใหญ่ของน้อง AppleBloom นะครับเคยมีประเด็นด้วยนะครับซึ่งในช่วงถามตอบนะครับได้มีคน ส่งข้อความไปถามคุณลอเรนโฟร์นะครับผู้ออกแบบตัวละคร My Little Pony นะครับได้ถามเธอว่าโบอันใหญ่นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบอสซัมแห่งเรื่อง Powerpuff Girl หรือเปล่านะครับผมซึ่งคุณลอเรนโฟร์ก็บอกว่าไม่ใช่นะครับแต่ เราลองไปดูกันเองนะครับว่า เขาสองคนเหมือนกันหรือเปล่าซึ่งน้องก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกใน My Little Pony ตอนที่ 1 เลยนะครับตอนที่ทไวไลท์กับสไปซ์นะครับได้ไปตรวจสอบเรื่องอาหารในงานเลี้ยงพระอาทิตย์นะครับผมที่ไร่ Sweet Apple นะครับแล้วก็ได้พบกับ Applejack นะครับแล้ว Applejack ก็ได้แนะนำตัวคนที่อยู่ในตระกูล Apple ทั้งหมดนะครับ ซึ่งฉากนี้ผมสงสารคนพากย์มากเลยนะครับ
เอาละจ้ะ ฉันจะแนะนำให้รู้จักครอบครัวแอปเปิลของฉันเอง
ขอบคุณนะ แต่ว่าฉันจะต้องรีบ
นี่แอปเปิลฟิเตอร์ แอปเปิลบรัมกิน เรดเยลล่า เรดดีลิเชียส โกลเด้นดีลิเชียส คาราเมลแอปเปิล แอปเปิลสตูโด แอปเปิลทาร์ตเบคแอปเปิล แอปเปิลบิโอ แอปเปิลชินนามอนคริสบิ๊กแมทอินชอช แอปเปิลบลูม แล้วก็คุณยายสมิธ
โอ้โหอะไรนะฮะเอาซุปอยู่ไหนเอาฉันมาแล้วล่ะมาแล้ว
แอปเปิลแจ็คก็ได้ชวนทไวไลท์นะครับกินข้าวนะครับซึ่งน้องทไวไลท์ก็ได้ตอบปฏิเสธนะครับเพราะเรายังไม่สนิทกันนะครับซึ่งน้องแอปเปิลบูมก็ได้ทำหน้าตาออดอ้อนน่ารักนะครับเพื่อขอให้ทไวไลท์กินข้าวด้วยกันนะครับผม
อยู่ทานด้วยกันไม่ได้เหรอคะ
เนอะ โทษทีนะ
หลังจากที่เจอสายตาออดอ้อนของน้องแอปเปิลนะครับแล้วก็สายตาอันโศกเศร้าของเหล่าตระกูลแอปเปิลนะครับน้องทไวไลท์ก็ได้ตอบตกลงที่จะกินอาหารด้วยกันนะครับผมและซึ่งตัดมาดูสภาพนะครับว่าน้องทไวไลท์เป็นยังไง
เอ้ย ฉันกินพายมากเกินไปแล้ว
นี่ก็เป็นบทบาทตอนแรกของน้อง AppleBloom นะครับถ้าเป็นตอนที่น้องออกมาเป็นตัวละครหลักแล้วก็เด่นที่สุดในตอนนะครับก็จะเป็นตอนที่ ซีซั่นที่1นะครับผมตอนที่ 9 ตอนที่มีชื่อว่าคำนินทานะครับผมเรื่องราวก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่ น้องทไวไลท์นะครับกับสไปซ์นะครับได้เข้ามาในเมืองโพนี่วิลนะครับแล้วก็ได้พบว่าคนในโพนี่วิลนะครับหายไปกันหมดนะครับปิดบ้านเงียบกันหมดหลังจากที่เธอกับสไปซ์นะครับเดินงงกันอยู่พักหนึ่งนะครับก็ได้เจอพิงกี้พายนะครับพิงกี้พายก็ได้ชวนเธอเข้ามาหลบภายในร้านขนมที่เธอทำงานอยู่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวนั้นกันเองนะครับได้มีโพนี่ตัวหนึ่งนะครับทำตัวน่าสงสัยนะครับใส่ hood แล้วก็กำลังขุดดินอยู่กลางเมืองนะครับผมซึ่งเธอคนนั้นเขาก็คือซิโคล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะทำโปรไฟล์ของตัวละครนี้ ทีหลังนะครับ ซึ่งซิโคล่านั้นเธอเป็นม้าโพนี่นะครับที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ในโพนี่วิลนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำตัวลึกลับนะครับไปไหนมาไหนก็ชอบใส่ hood เสมอนะครับก็เลยทำให้ชาวเมืองโพนี่วิลนะครับเข้าใจผิดว่าเธอเป็นแม่มดนะครับแล้วก็จะคอยสาปทุกคนที่เข้าใกล้เธอนะครับผม ซึ่งด้วยเหตุผลแล้วก็คำนินทานี่เองนะครับก็เลยทำให้พวกเหล่าตัวละครหลักนะครับหนีเข้ามาหลบในร้านพิงกี้กันนะครับผมแล้วก็ตอนที่พวกเธอกำลังทะเลาะกันอยู่นะครับว่าข่าวลือนั้นเป็นจริงไหมทไวไลท์ก็ไม่เชื่อว่าการ ที่ซิโคล่านั้นจะไล่สาปคนนั้นไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมพวกเธอก็เลยได้ทะเลาะกันอยู่ในร้านนะครับซึ่งน้องแอปเปิลบูมนะครับก็เลยได้สงสัยนะก็เลยได้แอบตามซิโคล่าออกไปนะครับผม หลังจากที่พวกเธอยืนทะเลาะกันนะครับผมแอปเปิลแจ็คก็ได้นึกขึ้นได้ว่าน้องแอปเปิลบูมหายไปนะครับพวกเธอก็เลยรีบออกไปตามหานะครับผมซึ่งพวกเธอรู้ว่าซีโคล่านั้นอาศัยอยู่ในป่าเอเวอร์ฟรีนะครับผมด้วยความเป็นห่วงน้องนะครับว่าน้องจะแอบตามซีโคล่าเข้าไปในป่าเอเวอร์ฟรีนะครับพวกเธอก็เลยรีบเข้าไปช่วย แอปเปิลบูมกันนะครับผมซึ่งสิ่งที่พวกเธอกลัวก็ได้เป็นความจริงนะครับน้องแอปเปิลบูมได้ตามซีโคล่าเข้าไปในป่าเอเวอร์ฟรีจริงๆนะครับผมและ ซีโคล่านั้นกำลังได้เดินผ่านทุ่งดอกไม้สีฟ้านะครับผม ที่ ดูแปลกมากเลยนะครับผมแล้วก็พวกเธอก็ได้วิ่งตามมาทันนะครับแล้วซิโคล่าก็ได้เตือนพวกเธอว่าอย่าเข้ามาในดงดอกไม้นี้ครับเพราะดอกไม้นี้มันอันตรายนะครับผมซึ่งพวกเธอก็ไม่เชื่อนะครับแล้วพวกเธอได้ต่อว่าซิโคล่าไปอีกนะครับผม
หวังดีน่ากลัวของเธอไว้ตัวเดียวเถอะนะ
ใช่ใช่แล้วจะหลอกเราใช่ไหมอะได้ยังไงมาลายแก่เอ้ย
ใช่แล้วหรือเปล่าใช่ ตาหลับ เอายังไง เอ้ยให้ตาย
ซึ่งการทำแบบนี้มันไม่ดีนะครับน้องๆเวลาผู้ใหญ่เขาเตือนอะไรเราต้องฟังเขานะครับผมแล้วหลังจากนั้นน้องแอปเปิลบูมก็ได้โดนแอปเปิลแจ็คนะครับบ่นใส่ชุดใหญ่เลยครับว่าทำไมถึงได้แอบตามซิโคล่าออกมาเพียงลำพังนะครับผมทไวไลท์ก็ได้ต่อว่าพวกเธอนะครับว่าคำสาปมันไม่มีจริงนะครับผมแล้วก็ตัดฉากไปที่ตอนกลางคืนนะครับผมน้องทไวไลท์แล้วกำลังนอนฝันนะครับแล้วเธอก็ได้ฝันร้าย ถึงพวกเพื่อนๆเธอนะครับที่บอกว่าซิโคล่านะครับเป็นแม่มดมีคำสาปนะครับผมซึ่งตัดฉากมาตอนเช้านะครับผมทไวไลท์ก็ได้พบว่าเขาของเธอนั้น
หรือว่าเธอสาปเขาของฉันนะฮะ
ซึ่งไม่ใช่แค่ทไวไลท์คนเดียวนะครับที่โดนสาปพวกเธอทั้ง6คนได้โดนสาปกันหมดทั้งแก๊งเลยนะครับผมซึ่งน้อง Apple Bloom ก็ได้รู้สึกผิดนะครับว่า เป็นเพราะเธอแอบตามซิโคล่าเข้าไปนะครับในป่าเวอร์ฟรีนะครับก็เลยทำให้พวกพี่ๆของเธอได้ถูกสาปนะครับเธอก็เลยตั้งใจไปหาซิโคล่าอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้ซิโคล่าถอนคำสาปให้กับพวกพี่ๆของเธอนะครับผมซึ่งพวกเธอก็ได้ตัดสินใจ ว่าจะไปหาซิโคล่าให้เธอถอนคำสาปให้นะครับผม พอพวกเธอได้ไปถึงบ้านของซิโคล่านะครับพวกเธอก็ได้ไปแอบดูที่หน้าต่างแล้วก็เจอซิโคล่ากำลังปรุงยาอยู่ในหม้อนะครับซึ่งเธอก็เป็นแม่มดจริงๆด้วยนะครับซึ่ง เป็นสายเวทมนต์อีกสายหนึ่งนะครับผมในเรื่องของ My Little Pony นะครับซึ่งเวทมนต์นี้ผมจะอธิบายทีหลังนะครับผม ในคลิปของซิโคล่านะครับผมพวกเธอก็ได้แอบฟังซิโคล่าต่อนะครับและซิโคล่าก็ได้พูดว่า
อืม อุณหภูมิเหมาะกับพวกโพนี่แล้วล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้แอปเปิลบลูมตัวน้อยอยู่ที่ไหน
เอ้ยหรือเธอกำลังทำซุปแอปเปิลบลูมอยู่
ด้วยความเป็นห่วงน้อง Apple Bloom นะครับพวกเธอก็ได้พังประตูเข้าไปนะครับแล้วก็ถล่มบ้านซิโคล่าซะเละเลยนะครับแต่อันที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับผมซิโคล่ากำลังปรุงยาเพื่อรักษาต้นไม้สีฟ้าต้นนั้นนะครับผมต้นไม้สีฟ้านั้นมีชื่อว่า Poison Joke นะครับผมมันเป็นต้นไม้ที่ชอบเล่นตลกกับพวกโพนี่นะครับผมเลยก็คือทำให้ด้านเด่นๆของพวกโพนี่นะครับหายไปนะครับเหลือแต่ด้านตลกตลกเอาไว้นะครับผมซึ่งซิโคล่าก็ได้ปรุงยานะครับแล้วก็รักษาพวกเธอจนหายนะครับผมนี่ก็เป็นตอนที่1ของน้อง Apple Bloom นะครับผมที่ออกมานะครับแล้วก็จะมีอีกตอนนึงนะครับผมตอนนี้ก็เป็นตอนสำคัญมากเลยนะครับที่มีชื่อตอนว่าหน้าที่ของ Cutie Mark เป็นตอนที่อยู่ในซีซั่นที่1ตอนที่12นะครับผม เรื่องราวทั้งหมดก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่ ไดมอนด์เทล่าได้จัดงานเลี้ยงฉลอง Cutie Mark ของเธอนะครับแล้วก็ได้เชิญเพื่อนๆในห้องชั้นเรียนดอกไม้นะครับไปที่งานของเธอทั้งหมดนะครับยกเว้นน้อง Apple Bloom ของเรานะครับเพราะว่าน้องยังไม่มี Cutie Mark นะครับก็เลยเธอเลยไม่มีสิทธิ์ที่สามารถไปงานฉลอง Cutie Mark ได้นะครับเธอก็เลยได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับ Apple Jack นะครับว่าจะทำยังไงให้เธอมี Cutie Mark นะ แล้ว Apple Jack ก็ได้บอกเธอว่า Cutie Mark นั้นจะมาเมื่อถึงเวลาของมันเองนะครับเราไม่สามารถจะเร่งให้ Cutie Mark ปรากฏได้ในตอนนี้นะครับผมแต่ซึ่งน้อง Apple Bloom ของเรานะครับด้วยความที่อยากจะไปงานเลี้ยงกับเพื่อนๆนะครับเธอก็เลยคะยั้นคะยอให้ Apple Jack หาวิธีให้เธอสามารถมี Cutie Mark ได้นะครับผมหลังจากได้เห็น Cutie Mark ของพี่สาวเธอก็เลยนึกขึ้นได้ว่าถ้า Cutie Mark ของคนในบ้านเป็นรูป Apple ของเธอก็น่าจะเป็นรูป Apple เช่นกันนะครับผม
ทั้งครอบครัว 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 พี่มีแอปเปิลเป็น cutie mark แกรนนี่สมิธเป็นพายแอปเปิล
บิ๊กแมคอินทอชเป็นแอปเปิลผ่าครึ่ง ความสามารถพิเศษของฉันก็ต้องเกี่ยวกับแอปเปิลสิ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
โอ้ แอปเปิล
แล้วน้อง Apple Bloom ก็ได้อาสาที่จะไปช่วยพี่สาวเธอขายแอปเปิลนะครับที่ตลาดนะครับเพื่อจะตามหา Cutie Mark ของเธอนะครับผมซึ่งก็เป็นตามที่ผมเคยเล่าไปในคลิปของไลล่ากับบอนบอนนะครับผมว่าเธอได้ใช้สายตาอันน่ารักของเธอนะครับในการบังคับทุกคนที่เดินผ่านเธอให้ซื้อแอปเปิลของเธอนะครับผม
คุณคะรับแอปเปิ้ลไหมคะ
อ๋อไม่ดีกว่า
ทำไมล่ะ
ฉันมีเต็มเลยที่บ้าน
แน่ใจเหรอ
ใช่ฉันแน่ใจมาก
คุณแน่ใจแต่ว่าคุณไม่ได้มั่นใจมากสักหน่อยนึงใช่ไหมฮะ
ถ้าหากว่าฉันซื้อแอปเปิลเธอจะปล่อยฉันไปใช่ไหม
โอเค
อ้าว ลืมเงินทอนค่ะ
ซึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อของเธอก็มีเบอร์รี่ชายแล้วก็น้องบอนบอนของเรานะครับผม หลังจากที่ Apple Jack ได้มอบแอปเปิลทั้งหมดนะครับให้กับบอนบอนไปนะครับเพื่อเป็นคำขอโทษนะครับผมน้อง Apple Jack ก็เลยให้น้อง Apple Bloom นะครับเลิกขายนะครับเพราะว่าเธอได้เสียลูกค้าไปหลายคนมากเลยนะครับผมน้อง Apple Jack ก็ได้ถามน้อง Apple Bloom นะครับว่าเธอยังมีเพื่อนคนอื่นอีกไหมที่ยังไม่มี cutie mark เหมือนเธอน้อง Apple Bloom ก็ได้ตอบ Apple Jack ว่าเธอยังมีเพื่อนอีกคนนึงนะครับมีชื่อว่าสวิตนะครับเธอก็ยังไม่มี cutie mark เหมือนกันนะครับ Apple Jack ก็เลยบอกว่าทำไมไม่ชวนเธอไปที่งานด้วยกันเลยล่ะ แล้วน้อง Apple Bloom ก็ไปที่บ้านสวิตนะครับแล้วก็ได้พบความจริงว่าสวิตนั้น
ฉันคิดว่าเราน่าจะไปงาน Diamond Tiara Quinceañera ด้วยกัน ฉันยังไม่มี cutie mark เธอก็ยังไม่มี cutie mark
คือว่า
สวีทได้เล่าว่าเธอเพิ่งได้ cutie mark มาเมื่อตอนเช้าเพราะว่าเธอเป็นคนชอบทำขนมมากพอเธอทำขนมเธอก็เลยได้ cutie mark ซึ่ง cutie mark จะปรากฏออกมาได้ต่อเมื่อ ม้า pony ตัวนั้นได้ค้นพบสิ่งพิเศษในตัวเองนะครับผมถึงจะเกิด cutie mark ออกมาได้นะครับสวิตก็ได้บอกน้อง Apple Bloom ว่าต่อให้ฉันมี cutie mark แต่เราก็ยังไปงานเลี้ยง cutie mark ของ Diamond Tiara ด้วยกันได้นะแล้ว Diamond Tiara กับ Silver Spoon ได้เดินผ่านแล้วก็ได้บอกน้อง Apple Bloom ว่าเธอไม่สามารถไปงาน เลี้ยงของฉันได้เพราะว่าเธอไม่มี cutie mark นั่นเองสำหรับผมนะครับเด็ก2คนเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าตีที่สุดในซีรีส์ My Little Pony เลยน้อง Apple Bloom ของเรานะครับก็ได้นั่งเศร้านะครับแล้วก็ Rainbow Dash ก็ได้ผ่านมานะครับก็เลยถามว่าทำไมถึงมานั่งหน้าเศร้าอยู่ตรงนี้นะครับผมน้อง Apple Bloom ก็เลยได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ Rainbow Dash ฟังนะครับ Rainbow Dash ก็เลยได้อาสาว่าเดี๋ยวเธอจะช่วย Apple Bloom นะครับตามหา cutie mark ของเธอเองนะครับผม Rainbow Dash ก็ได้เป็นโค้ชให้กับน้อง Apple Bloom นะครับผมโดยการที่ให้น้องนะครับฝึกโยนบอลนะครับฝึกเล่นเครื่องร่อนนะครับฝึกเล่นโรลเลอร์เบดแล้วก็ฝึกเล่นเป็นคาราเต้นะครับผมคือฝึกวิชาหลายอย่างมากแล้วครับสุดท้ายน้องก็ยังไม่มี cutie mark เหมือนเดิมน้อง Apple Bloom เราก็ได้บ่นว่าเธอไม่รู้ว่าเธอเก่งอะไรนะครับผมแล้วพิงกี้พายก็ได้เดินผ่านมาและพิงกี้พายก็ได้ชวนน้องนะครับไปทำคัพเค้กกันนะครับผม เราก็ตัดฉากมาที่ห้องครัวของพิงกี้พายนะครับผมแล้วก็มาดูสภาพห้องครัวนะครับคือเละสุดๆเลยนะครับแล้วก็มาดูคัพเค้กที่ น้อง Apple Bloom เราทำกันนะครับ ซึ่งดูสิครับถ้าไม่บอกว่าเป็นคัพเค้กนะผมนึกว่าก้อนถ่านดีๆเลยนะครับเนี่ย แล้วดูนะพิงกี้ยังจะกินเข้าไปอีกนะครับขนาดคนทำยังกินไม่ได้เลยนะ ก็เลยยิ่งทำให้น้อง Apple Bloom รู้สึกเศร้าลงไปอีกนะครับผมแล้วน้องก็ได้เจอกับทไวไลท์นะครับที่มาหาพิงกี้พอดีนะครับก็เลยได้ใช้สายตาออดอ้อนทไวไลท์นะครับให้ทไวไลท์เสก cutie mark ให้กับเธอนะครับผมแต่ด้วยที่ทไวไลท์เป็นคนที่ว่าแพ้สายตาอันน่ารักของน้องครับก็เลยต้องทำตามนะครับ ซึ่งน้องทไวไลท์ของเรานะครับก็ได้ใช้พลังเวทมนต์นะครับเสก cutie mark ให้กับน้องแอปเปิล บูมนะครับผมจนหมดแรงกันเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้าย cutie mark ก็ยังไม่ปรากฏออกมานะครับผมก็เลยทำให้น้อง ยิ่งเศร้าหนักเข้าไปใหญ่แล้วครับน้องก็เลยตัดสินใจว่าเธอจะไม่ไปงานเลี้ยงของ ไดมอนด์เทอร่านะครับแต่เธอลืมไปนะครับว่าที่ที่เธออยู่คือที่จัดงานเลี้ยงนะครับผม
เธอฉันไม่มีทางที่จะได้ไป ปาร์ตี้
ก็เลยทำให้น้อง Apple Bloom นะครับวางแผนที่จะหนีออกจากงานนะครับโดยการค่อยซ่อนตัวนะครับหลบทางนู้นทีตรงนี้ทีนะครับผมจนใกล้ถึงประตูนะครับพอจะได้ออกประตูนะครับกระดานไปเดินชนกับ Apple Jack นะครับผมพี่สาวตัวเองนะครับพี่สาวตัวเองก็ดีใจนะครับที่ น้อง Apple Bloom นะครับกล้าที่จะมางานเลี้ยงของ Diamond Terra นะครับผม แล้ว Diamond Terra ก็ได้เห็นเธอนะครับผมเธอก็เลย หาวิธีปลอมตัวนะครับโดยการดึงผ้าปูโต๊ะนะครับมาทำเป็นกระโปรงซะเลย Diamond Terra ก็ได้ถาม Apple Bloom นะครับว่าเธอมี cutie mark แล้วเหรอถึงได้มางานที่นี่ได้ Apple Bloom เราก็ได้โกหกไปว่าเธอมี cutie mark แล้วนะครับและเธอก็ไม่อยากโชว์ cutie mark ของเธอนะเพราะว่า cutie mark ของเธอนั้น สวยงามแล้วก็ดูเด่นกว่าของ Diamond Terra นะครับ Diamond Terra ก็เลยบอกงั้นไม่เป็นไรเธอไม่ต้องโชว์แล้วกันนะครับแล้วจังหวะนั้นเองนะครับน้อง Apple Bloom ก็ได้พยายามเดินหนีออกไปนะครับแต่จังหวะตอนที่เธอเดินหนีนั้นเธอได้เหยียบกระโปรงของเธอเองนะครับแล้วก็หัวไปชนกับเครื่องเล่นเพลงนะครับผมก็เลยทำให้คนทุกคนในงานนะหันมามองเธอนะครับแล้วกระโปรงเธอก็ได้เปิดขึ้นนะครับทำให้ทุกคนรู้ว่าเธอยังไม่มี cutie mark นั่นเองนะครับผมแล้ว Diamond Terra กับ Silver Spoon นะครับก็ได้เข้ามาล้อเธอเรื่องที่เธอไม่มี cutie mark นะครับผมและในขณะนั้นเองก็ได้มีฮีโร่ตัวน้อย2คนนะครับได้มาปกป้อง Apple Bloom นะครับผมเขา2คนนั้นก็คือ สวิตตี้เบลกับสกูตาลูนะครับผมเธอได้เข้ามาถามว่าเธอมีปัญหาอะไรกับพวกว่างเปล่าอย่างนั้นเหรอ
มีปัญหาอะไรกับพวกว่างเปล่าเหรอ ปัญหาก็คือเธอไม่ใช่พวกพิเศษไงล่ะ ใช่ไหม
ไม่ หมายความว่าเธอสามารถจะเป็นได้
หมายความว่าเธอจะเป็นอะไรก็ได้ และความเป็นไปได้ก็คือเป็นตลอดไปด้วยอ่ะ
ถ้าอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือศิลปินหรือว่านักเขียนชื่อดังบางทีเธออาจจะได้เป็นนายกของโพนี่วิลก็ได้นะใครจะรู้
และเธอก็ยังไม่ต้องติดกับอะไรบางอย่าง เหมือนเธอสองตัว
นี่มันปาร์ตี้ของฉันทำไมพวกเธอไปอยู่ข้างเขาล่ะ
ก็เพราะว่า
อ๋อเธอก็ยังไม่มี cutie mark เหมือนกันฉันคิดว่ามีแต่ฉันเท่านั้นนะที่ไม่มี
แล้วก็คิดว่ามีแค่เราสองตัวเท่านั้นน่ะ
แล้วนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้น้องม้าทั้ง3ตัวได้มาเจอกันนะครับผมแล้วก็ได้ก่อตั้งแก๊งครูเซเดอร์นะครับผม เรื่องราวที่น้อง Apple Bloom นะครับตามหา Cutie Mark ก็ยังไม่จบนะครับผมก็ยังมีอีกตอนนึงนะครับผมในตอนที่มีชื่อว่า Cutie Pox เป็นตอนที่ 6 ในซีซั่นที่ 2 นะครับผมซึ่งเรื่องราวก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่ น้อง Apple Bloom ได้ไปหาซีโคล่านะครับผมที่บ้านแล้วก็ได้ไปอ้อนวอนขอให้ซีโคล่านะครับทำยาที่ทำให้ Cutie Mark ของเธอปรากฏตัวออกมานะครับผมซึ่งซีโคล่าก็ได้บอกว่า Cutie Mark นั้นต้องรอเวลาเท่านั้นนะครับถึงจะปรากฏตัวได้แล้วตอนนั้นซีโคล่าก็ได้ติดงานงานหนึ่งไว้นะครับผมก็คือได้กำลังปรุงยานะครับให้กับพ่อไก่นะครับเพื่อจะได้ขันในตอนเช้านะครับผมซึ่งในตัวยานั้นได้มีดอกไม้ดอกหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าความต้องการของหัวใจนะครับน้อง Apple Bloom ก็ได้ยืนดูวิธีการปรุงยานะครับแล้วน้อง Apple Bloom ก็ได้คิดแผนอันชั่วร้ายขึ้นมานะครับโดยการแอบปรุงยานะครับขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็กินเข้าไปนะครับแล้วก็ ตัดมาตอนเช้านะครับผมน้อง Apple Bloom ก็ได้มี Cutie Mark สมใจนะครับผมเป็น Cutie Mark รูปฮูลาฮูปนะครับผม แล้วน้อง Apple Bloom ก็ได้ show off ในการเล่นฮูลาฮูปนะครับจนครูชิลิลีได้มาเห็นนะครับครูชิลิลีก็เลยบอกให้ Apple Bloom สอนคนในชั้นเล่นฮูลาฮูปนะครับในขณะที่เธอกำลังเล่นฮูลาฮูปโชว์อยู่เนี่ยนะครับ Cutie Mark อีกอันหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับก็คือ Cutie Mark รูปหมุนจานนะครับผม ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับว่า ม้าโพนี่จะมี Cutie Mark 2อันนะครับผมเจ้าสเนลกับเจ้าสนิปนะครับก็ได้โยนจานให้กับน้อง Apple Bloom นะครับน้อง Apple Bloom ก็ได้หมุนโชว์เพื่อนๆนะครับผมคุณครูชิลิลีก็เลยบอกว่าน้อง Apple Bloom นี่อาจจะเป็น ม้าโพนี่ที่มีความสามารถพิเศษ 2 อย่างอยู่ในตัวเดียวนะครับน้อง Apple Bloom ก็ได้เอาความสามารถพิเศษนะครับไปโชว์ให้กับครอบครัว Apple ดูนะครับผมแล้วก็ตัดฉากไปตอนกลางดึกนะครับผม Apple Jack ของเรานะครับกำลังนอนหลับฝันดีนะครับแล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระทืบเท้าลงมาจากห้องของ Apple Bloom นะครับเธอก็ได้เดินไปดูนะครับเธอก็ได้ค้นพบว่า Apple Bloom นั้นได้มี Cutie Mark อันที่ 3 เกิดขึ้นมานะครับผมเป็นการเต้นซอยเท้านะครับผม เธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับทไวไลท์นะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับทำไม Apple Bloom ถึงมี Cutie Mark 3 อันนะครับ แล้วทไวไลท์ของเราก็ได้ค้นพบว่ามันเป็นโรคที่มีชื่อว่า Cutie Pox นะครับเป็นโรคที่หายสาบสูญไปนานมากแล้วนะครับผมอาการของโรคนี้นะครับผมก็จะทำให้ คนที่ติดเชื้อนะครับผมมี Cutie Mark ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็บังคับให้คนที่ติดเชื้อนี่ครับทำตามสัญลักษณ์ใน Cutie Mark นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าโรคนี้จะหายไปเองนะครับผมซึ่ง กว่าโรคนี้จะหายได้นะครับผมว่าน้อง Apple Bloom คงอาจจะตายก่อนก็ได้นะครับผมก็เลยได้ปรึกษากันว่าจะไปหาซิงโคล่านะครับให้ซิงโคล่าปรุงยารักษาโรคนี้ให้นะครับผมในระหว่างทางที่กำลังจะไปหาซิงโคล่านั้นน้อง Apple Bloom อาการหนัก ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเริ่มมี Cutie Mark ขึ้นมาเรื่อยๆครับทำให้เธอทำอะไร หลายอย่างมากๆเลยนะครับผม แล้วชาวเมืองโพนี่วิลนะครับได้เห็นอาการของน้อง Apple Bloom นะครับพวกเธอก็เลยได้วิ่งหนีเข้าบ้านกันนะครับผมปิดบ้านกันเงียบเลยนะครับผมแล้วก็ซิโคล่านะครับก็ได้เข้ามาซื้อของภายในตัวเมืองพอดีนะครับก็เลยได้เห็นน้อง Apple Bloom นะครับมีอาการแปลกๆนะครับก็เลยทำให้เธอได้รู้ว่าน้อง Apple Bloom นั้นได้แอบปรุงยานะครับผมเพื่อทำให้ตัวเองมี cutie mark นะครับผมซึ่งซิโคล่าก็ไม่ได้โกรธอะไรน้อง Apple Bloom นะครับผมแล้วซิโคล่าก็ได้บอกว่า
ฉันมียาแก้คิวติพ็อกซ์ การรักษาของมันต้องใช้เมล็ดแห่งความจริง
ถ้าอย่างนั้นเอาให้เธอเร็วสิ
เมล็ดนี้ต้องปลูกบนดิน ต้องใช้ความจริงถึงจะโต และก็จะเจอยาแก้เอง
อีกทีสิ
เมล็ดนี้ต้องการความจริง แต่ต้องมีใครพูดมันออกมา ความจริงและบริสุทธิ์
ด้วยความเป็นห่วงน้องของ Apple Jack นะครับเธอก็เลยได้เอาเมล็ดนะครับมาปลูกแล้วก็ได้บอกให้ทุกคนนะครับใครก็ได้ช่วยพูดความจริงครับเพื่อให้ต้นไม้นี้โตขึ้นมานะครับแต่อันที่จริงแล้วต้นไม้จะโตได้ต้องให้คนที่ติดเชื้อโพนี่พ็อกนะครับเป็นคนพูดเท่านั้นนะครับต้นไม้ถึงจะโตนะแล้วในที่สุดน้อง Apple Bloom ของเราก็ได้พูดความจริงออกมานะครับผม
ฉันรู้ว่าความต้องการของหัวใจจะให้ทุกอย่างที่ต้องการ พอซิคาร่าออกไปจากกระท่อมฉันก็ผสมยาพิเศษขึ้นมาใส่ความต้องการของหัวใจลงไปหมดเลย
โอ
อ๋อ
้
เห็นไหมครับน้องๆการโกหกไม่ใช่เรื่องดีนะครับเราต้องพูดความจริงนะครับอย่าโกหกคนอื่นนะนี่ก็เป็นเรื่องราวสุดป่วนของน้อง Apple Bloom นะครับในการตามหา cutie mark นะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของน้อง Apple Bloom นะครับยังมีวีรกรรมอีกมากมายของน้องนะครับผม เราสามารถติดตามรับชมความน่ารักของน้องได้ที่ AIS Play Netflix แล้วก็ 2ID นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ป่วนขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับคลิปต่อไปจะเป็นใครจะเป็นประวัติของใครก็รอรับชมกันได้ด้วยเลยนะครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ